สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
เอาชาไทย
เหรออ๋อหนูจะนอนไม่หลับนะ
โดน เอ้า พอหยิบโทรศัพท์มาแม่หนูนี่
มาถึงวัดป่าดงหนองตาลแล้วจ้า ที่นี่เปิด 8 โมงนะคะ ปิด 18 นาฬิกาเนาะ สาวไทบ้านมาเที่ยนี้มาครั้งที่สองแล้วเด้อจ้า อยู่อำเภอเมืองอุดรธานีเด้อจ้า ตอนนี้เราก็กำลังรอน้ำอยู่เด้อจ้า ร้านค้าก็ซบเซาลงจ้า เพราะว่าสมัยแต่กี้นี่ คนมาหลายร้านค้าก็หลายจ้า เพราะตอนนี้คนก็บ่ค่อยมาเนาะค่ะเนาะ ร้านค้าก็เลยเป็น มีเห็นอยู่ร้านเดียวเด้อจ้าตอนนี้ น่าจ้าก็มากัน10คนจ้า ในครอบครัวญาติพี่น้องเนาะจ้าเนาะ บริเวณก็เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะจ้าเนาะ ตอนสาวไทบ้านมา2ปีที่แล้วนี่ พระธาตุอินแขวนนี่ยังบ่ทันได้ทำเด้อจ้าบ่ทันได้ก่อสร้างขึ้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีว่าเพิ่นสิเฮ็ดซื่อๆแบบตอนนั้นกำลังก่อสร้างจ้าแม่นกำลังก่อสร้างแต่ว่าพระพุทธรูปที่ว่าแดงๆที่เรามองเห็นอยู่แม่นบ่จ้านี่ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเด้อจ้าตอนสาวไทบ้านมา2ปีที่แล้วยังไม่ได้ทำนะคะ ถ้าครบเดือนมกรานี่ก็เป็น2ปีจ้าโอ้ร้านค้านี่ร้างหลายเลยจ้าพี่น้อง สุขศรีเวียงตาล ร้านอาหารและรีสอร์ทอ๋อเพิ่นมีรีสอร์ทข้างในนำโอ้สาวไทบ้านยังบ่ทันเคยมาจ้าเพราะว่าตอนแต่กี้ก็อ๋อข้างในมีรีสอร์ทจ้าพี่น้อง อาจสิเป็นที่เขาเจ้าเนาะค่ะเนาะสุขศรีเวียงตาล มีบ้านคนนำแต่ว่าร้านค้าที่อยู่ข้างนอกแต่กี้ลอตเตอรี่ขายหลายหลายจ้าร้านค้าขายของก็หลายตอนนี้บ่มีเลยจ้าพี่น้องมีฮอดร้านพิซซ่งพิซซาบ่ร้านกาแฟก็ปิดไปโอ้เหลือร้านน้ำอยู่แค่ร้านเดียวจ้าพี่น้อง เข้าไปข้างในนี่ก็สิบ่มีอิหยังแล้วจ้านอกจากเป็นป่าเนาะค่ะเนาะนี่ สงสัยจะมีร้านอาหารร้านเดียวคือร้านอาหาร และรีสอร์ทอ๋อ มีแต่อยู่พุ่นละจ้าพี่น้อง มีร้านน้ำแค่ร้านเดียวแล้วก็สิมี ร้านอาหารของรีสอร์ทนะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดที่มาแต่ทางไกลนะคะก็มานอนอยู่พักอยู่นี่ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิมีอาหารและเครื่องดื่ม โอ้เพิ่นเฮ็ดโดมเมืองเก่าแล้วข้างหลัง ตอนนี้ก็รอพี่น้องค่ะเขาเจ้าพากัน หิวน้ำเนาะค่ะเนาะ สาวไทบ้านนี่กินน้ำแค่นั้นแหละจ้าน้ำเปล่าเพราะว่าบ่กินน้ำหวานจ้ะ โดนๆสิกินเที่ยหนึ่ง นี่ก็คือทางเข้าทางออกแล้วจ้า นี่เราก็สิพาเข้าไปจ้าเข้าไปทางประตูเนาะจ้าเนาะเข้าไปทางประตูทุกเที่ยสาวไทบ้านสิเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้าบ่ได้เข้าทางประตูเนาะ คลิป ถ้ำพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พอเรามาถึงปุ๊บนะคะซ้ายมือเราเลี้ยวเข้ามากับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก่อนเลย ถ้ำพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นี่จ้ะ ถอดรองเท้าก่อนนะคะ นี่จ้าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ทุกอย่างแปลกตาไปหมดเลยเพราะว่าเคยมามันไม่ใช่แบบนี้ เขตห้ามจอดรถ มีทั้งหมด 10 บ่อ สร้างขึ้นเมื่อปี 63 465